อ่ะยามเย็นแบบนี้ครับผมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ LS หนึ่งสองห้า นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวเป็นตัว T นะฮะเป็นตัว T นะฮะเป็นตัวเก่านะฮะใส่ชุดสีตัวใหม่นะครับผมนะครับถามว่าสภาพพอใช้ได้ไหมบอกโอเคเลยนะฮะนะครับท่านใดที่กำลังแบบว่ามองหารถแบบติงแต่งแต่งแบบซิ่งเลยนะฮะในคันนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะฮะนะครับชุดสีพอไปวัดไปวาได้นะครับผมนะฮะหน้ามงหน้าไม้สวยนะฮะมีของตรงของแต่งมือคงมือคลัตช์มานะครับมีไล่รถทงรถทองมาหน่อยนะครับนะครับนี่ข้างหน้าก็ใส่ปั๊มของ อะไรอ่ะนี่ชินเหรอครับหรือไงครับไม่แน่ใจนะฮะ เอ่อจงจานนี่ใส่ของแต่งมาหมดเลยนะครับผมนะฮะโช้คก็ตัดมานะครับนะครับโช้คตัดมาเพื่อความหล่อนะฮะเทโหลดลงมาหน่อยนะครับผมนะฮะหม้อน้ำมีเนียมเสื้อ LS นะฮะ K-Back นะฮะ อี สี่ นะฮะแฝงความแรงมาด้วยคาบู K นะครับใช่ป่ะคาบู K นะฮะนี่คาบู K นะฮะนะครับคาบู K นะครับ โครงโครงไม่มีผุนะครับผมนะฮะแล้วก็ตามด้วยความเท่อย่างนะฮะสำหรับเกียร์โยงนะฮะดึงดัมหลังนะครับผมดึงดัมหลังนะฮะโช้คแต่งโช้คนี่แหมแต่งได้เลยนะฮะโช้คแต่งนะฮะอาร์มิเนียมนะครับผมอาร์มิเนียม ท่อท่อสูตรสำนักไหนไม่รู้นะฮะนะครับเป็นเหมือนเหมือนตีตีมาเองนะฮะเหมือนตีมาเองนะครับนะครับยางหลังมิชลินใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะนะครับผมนี่วงเบาะปาดมาเรียบร้อยนะครับผม ปาดมาเรียบร้อย เปิดใต้เบาะมา ไม่มีลายมีแบตตัวเดียวนะครับถังออโต้ลูปน้ำสำรองไม่มีนะครับผมคันนี้ไม่มีนะครับนะครับคันนี้ไม่มี นะครับ นี่ฮะ ทรงโซ่สเตอร์สวยเงาสวยนะฮะนะครับเงาสวยอยู่นะฮะนี่นะฮะ อ่าสำหรับคันนี้ที่เบิร์ดบอกซิ่งใช่ป่ะซิ่งเหรอซิ่งหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอ่ะอุดปั๊มมอเตอร์ลูปมาแล้วนะครับอุดปั๊มมอเตอร์ลูปมาแล้วนะฮะนะครับ อุดปั๊มมอเตอร์ลูปมาแล้วแต่ก็ถามว่าเอาออกยากไหมไม่ยากครับนะครับถ้าจะซื้อใส่ก็ไม่ยากนะครับผมนะครับนี่นะฮะ นะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็อย่างว่าแหละมันรถมันซิ่งๆกันนะฮะนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับนะครับผม นะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการขับขี่รีวิวนะฮะวันนี้เดี๋ยวให้หมีนะฮะมาทำการรีวิวให้นะฮะ จาไม่ได้มานั่งกับหมีเหรอ สักครู่นะครับ นะฮะ มีได้จอดที่สนามบอลเลยก็ได้ อันนี้ไม่ต้องดูอะไรครับเพราะว่ามันจะออกแนวซิ่งๆ ครับ
น้องหมีรักแว้นแบบนั้นสิ
เอาแวะ แวะไปแล้วนะครับ ด้านใน ตัวใหม่นะครับใส่ชุดสีตัวใหม่นะครับผมแต่รถเป็นตัวเก่านะครับอย่าไปสนใจฮะรถขอให้มันใช้ได้ปกตินะฮะนะครับ หมีเอาตัวไหนหมี เอาละ
พ่อ
โอ้โห สำหรับสายซิ่งนะฮะสายซิ่งนะครับที่ชื่นชอบนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ถามว่าโอเคไหม ก็ระดับหนึ่งเลยนะครับนะครับถ้าใครชื่นชอบในความหล่อและและซิ่งด้วยนะฮะนะครับหล่อและซิ่งด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเท่าที่ผมดูนะฮะเขาน่าจะตัดไล่สายไฟมาด้วยนะฮะนะครับไล่สายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ นี่อย่างว่าแหละครับถ้าทำซิ่งทำอะไรฮะมันก็ต้องมีแบบว่าตุกติกกันหน่อย นะครับผม นะครับนี่นะครับ นี่ ให้ลูก ให้ลูกผมเบิ้ลให้ดู นี่ฮะ นี่นะฮะ นี่ทรงเสียงเครื่องยังไม่ดังเลยนะฮะยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะนะครับแม่เป็นอาร์มิเนียมฮะมีตำหนิตรงนี้หน่อยหางปลาหลุดไปไหนไม่รู้นะฮะนะครับผมนะครับโอเคเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับการเบิ้ลแล้วก็เรียกรอบให้ดูนะฮะ โอเคเลยฮะ โอเคครับผมนะฮะขอขอบคุณมากนะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะวันนี้เบิร์ดรีเทิร์นวางไว้เท่านี้นะครับโอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ